สวัสดีครับวันนี้จะมาฝังแมวกันนะครับผมขอไฟหน่อย
ดูตั้งตั้งอยู่อะไรเนี่ย
ไม่ นี่แมวแมวตายนะแมวเราตายแล้ว
บุตอนกูพันเก่งแหละ จำ จำว่าไปนอนฟ้ามาย่านนอนไปเลยได้ไปหลักกาแฟ
เย้ย
ลบเรื่องเรือปลา
นี่ครับ อินนาลิลลาอินนาอิลัยฮิ
เดี๋ยวกับยาง พอตอนฝังไงเวียนกันฝัง
นี่ครับขุดดินอยู่อันนี้ขุดดินอยู่
หาเจอฟอสซิลเลย
เออมาเอาดินจำจำกับยน
นี่มึงถ่ายวิดีโอติดได้โชว์เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวติดพีษเลย
มันก้อนอากันละก้อนเด็กอะไร
ยกขึ้นมาฟัก
เดี๋ยวแมวยกขึ้นมาว้า
ไอ้ฟ้าพูดเสตียนเอาแมวตั้งนี่แล้วก็ต้ม
นะครับผม นี่นะครับผมจะตามไปเลยครับ
น้อยเนี่ย
ตอนนี้
ตุ่มลงน้ำ
ลีออก
นี่ขุดอยู่ครับขุดอยู่บอกบอก
กุดอยู่ปักปังหัวมันเอง
บอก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 
วัดตาขึ้นนะ
ไหนมึงเฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยวัดมาแล้ววัดวัด
ฮัลโหล
นี่ครับ
อ่า
นี่ครับเราตอนนี้แมวแมวอยู่ในแมวอยู่ในหลุมแล้วนะ
เอายามันจะมึงทางอะไรวะ
ถูก
แมวคันแมวคันแมวคันเป็นกันนั่น
แมวอยู่ในหลุมแล้วนะ
ปัดเปลวกินมันขุน
เดี๋ยวบุกดูว่ามันตายหรือยัง
กว้างใหญ่กินนั่นกับมันเลย
ตายแล้วครับผม
มาทีมคนตายแรงบุมึงแมวคน
เอามืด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  มันถึงเวลาที่เราจะถมแล้วนะ
โซ่
นู่แมวแมว
เอาไม่บอกอ่ะ
แมวนอนอยู่นะนู่แมวแมว
เย่ๆมันนั่นแหละ ครบ
ตอนนี้มันมันมืดนะครับผมเพราะกูตายกลางคืนนะ
นี่ติด
นี่เราถมแล้วนะครับผม
เลย
นี่ถมถม
เมา ต้องเอาพุงแมวนั่นแม่
ถมแล้ว โอ้มันมืดมันมืด
ลูกอ้องมาไหม
ยังไม่คุดไปพูดบัง
โอ้ยไม่นี่นี่เขาถมมันนี่เลยที่เขาถมนั่น
ไอ้แมวร้องแมวร้องก็
เอาแม่ไม่ตายดิเนาะ ตายได้เลย
<laughs> พวกคือบาลี
ตลก
อะไรครับผมตาย
บอกคนงามๆไปเลย
ใช่เบอร์ป่ะได้เบอร์ป่ะ
ตอนนี้กำลังถมอยู่นะ
เออไม่ติ๊กตอกลมไม่พูดเลย
มันมืดมันมืด
เมเฟิร์สลมเล็กขึ้นมา
เอ้เอ้เจ้าผีอะพี่น้อง
เอ๊ะ นี่อันนี้ก็ถมเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับแมว
นี่นึงเด้อ
พ่อมึงดีสัส
กูกา
นี่นี่นี่นะครับ
กูกา
ไอ้ดูอะไรพวก
กูกาเวฟ
โอ้ไม่แม่ก็
ฟังไปแล้วนะครับผมแล้วก็
ก็ถามว่ากลางกลาง
อ่านดูอาแค่นั้นเอง ตอนนี้เราถมเสร็จเป็นกันดีเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่มันมืดนะมันมืดมันมืด
เราดัง
มันมืดมัน คลิปนี้จบครับจบจบจบบาย